ตรงนี้ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนนะ
ค่ะ
ปลูกผักกระชับป้าลำดวน
ดีจังเลยอะผักกระชับบุโกะได้ยินมาว่านอกจากกระชับช่องคลอดแล้วนี่นะคะยังสามารถลดไขมันในเส้นเลือดลดความดันลดคอเลสเตอรอลเอ้ยเห็นแล้วอยากกินจังเลยอะ
ป้าเขาบอกไม่ถูกก็เกิดมาเขาก็เรียกกระฉับแล้วอ่ะแต่
อ๋อ
เขาเรียกว่า
ภาษาระยอง
เขาเรียกกระชับหรือกระชับ
ภาษาระยองก็พูดกระฉับ
กระชับ
กระชับแต่ถ้าเกิดอยู่กันหนูนะ
กระชับ
กระชับ ทำไมมันปลูกแค่บอกแค่นี้เองอะคะ
อ๋อ8 วันกินได้เลยปลูกแค่8 วัน
8 วันกินได้
ค่ะ
ระยองฮิสั้น
จันฮิยาว
ส่วนหนูฮิ